อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ทำอย่างไรนะครับที่จะให้ครอบครัวของเราบ้านของเรานะครับมีความบารอกะห์มีความจำเริญ มีความดีงามนะครับในบันทึกสุนันของอัดดาริมีนะครับได้ บันทึกคำพูดหนึ่งของท่านอบูฮุเรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ ท่านได้กล่าวว่า อินนัลบัยตะแท้จริงบ้านนะครับ บ้านหลังหนึ่งบ้านของมุสลิมนะครับครอบครัวหนึ่ง ละยัตตะซิออะลาอะฮลิ จะให้ความกว้างขวางจะเกิดความสะดวกง่ายดายความกว้างขวางแก่สมาชิกในครอบครัว วะตะฮดุรุฮุลมะลาอิกะและบรรดาเหล่าบรรดามาลาอิกะก็จะมาอยู่ร่วมกับพวกเขา มาขอดุอาให้กับพวกเขา หมายถึงมาลาอิกะแห่งความเมตตานะครับมาลาอิกะเราะห์มะห์ วะตะฮจุรุฮุชชยาตีนและบรรดาชัยฏอนนะครับก็จะเพ่นหนีออกไปจากบ้านหลังนั้น นะครับบรรดาชัยฏอนทั้งหลายนะครับก็จะเพ่นหนีก็จะไม่อยู่ร่วมกับพวกเขาวะยักซุรุคอยรุ และบ้านหลังนั้นก็จะมีความดีงามเกิดความดีงามนะครับมากมายเลยนะครับ ท่านอบูฮุเรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าอายุกรอฟีฮิลกุรอานให้บ้านหลังนั้นมีการอ่านอัลกุรอาน ให้บ้านหลังนั้นอ่านโองการของอัลลอฮ์เอาอัลกุรอานมาตักเตือนเอาอัลกุรอานมาปฏิบัตินะครับจะทำให้เกิดความดีงาม และหลังจากนั้นท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านก็ได้กล่าวต่อไปนะครับว่าอินนัลบัยตะและบ้านนะครับ แท้จริงบ้านหลังที่ละยุฎีกุอะลาอะฮลิ จะสร้างความคับแคบเกิดความนะครับฟิตนะห์ ความไม่ดีต่างๆนะครับในให้แก่สมาชิกนะครับในครอบครัววะตะฮจุรุฮุลมะลาอิกะบรรดาเหล่ามลาอิกะห์แห่งเราะห์มะห์ของอัลลอฮ์ก็จะไม่อยู่ร่วมกับพวกเขาก็คือจะหนีออกจากบ้านหลังนั้นวะตะฮดุรุฮุลอัชชยาตีนและบรรดาชัยฏอนมารร้ายนะครับก็จะมาอยู่ร่วมกับพวกเขา ชัยฏอนมารร้ายก็จะมาสร้างความเสียหายสร้างฟิตนะห์สร้างความไม่ดีนะครับให้เกิดขึ้นในครอบครัวของบ้านหลังนั้นวะยะกิลลุคอยรุและความดีงามก็จะหายไปนะครับความดีงามก็จะลดลงความบารอกะห์ความจำเริญก็จะไม่มีอะลายุกเราะฟีฮิลกุรอานบ้านหลังนั้นจะไม่มีการอ่านอัลกุรอาน บ้านหลังนั้นไม่มีการนำโองการของอัลลอฮ์มาตักเตือนแล้วก็มาสู่นะครับการปฏิบัตินะครับนี่คือถือเป็นคำตักเตือนที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับจากซอฮาบะห์ที่มีความประเสริฐท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้ ทำให้พวกเราจะต้องตรวจสอบนะครับ แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้บ้านของพวกเรา ครอบครัวของพวกเรานะครับ เกิดความดีงาม มีความจำเริญ มีความบารอกะห์ และมีความกว้างขวาง ทำให้ครอบครัวของเรามีความรัก มีความสามัคคี แล้วก็เป็นครอบครัวที่นะครับ จะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอีกนะครับ ในวันปรโลก ในโลกอาคิเราะห์ ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์